ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ ธารธรรมแชนแนลในวันนี้จะพาทุกท่านมารับฟังในหัวข้อ ลักษณะของคนที่เป็นเทวดาลงมาเกิด อันที่จริงคนเราทุกคนที่มีโอกาสเกิดมานั้น ก็ต้องสร้างบารมีทุกคน จะมากน้อยบ้าง ก็แล้วแต่กิเลสและก็ความหลงในใจ ว่ามีมากน้อยแค่ไหน แต่มีคนอยู่กลุ่มหนึ่งซึ่งเกิดมาเพื่อสร้างบารมีโดยตรง จะเกิดมาเพื่อจุดหมายสามประการ อย่างใดอย่างหนึ่งคือ หนึ่ง ในชาติที่แล้ว ตัวเองเกิดบนสวรรค์และอยู่สุขสบาย ด้วยว่าสวรรค์นั้นมีแต่สิ่งรื่นเริงบันเทิงใจ จนลืมไปเลยว่าความทุกข์นั้นเป็นยังไง และอยากจะเกิดบนโลกเพื่อจะลิ้มลองรสชาติของความทุกข์ดูบ้าง เปรียบเหมือนเป็นลูกเศรษฐีชีวิตมีแต่ความสุขสบาย อยากได้อะไรก็มีคนรับใช้หามาให้ ชีวิตไม่ได้รับความลำบากเลย แต่ในวันหนึ่งเห็นชาวบ้านในถิ่นทุรกันดาร ต้องทำงานหนักเหนื่อยทำไร่ไถนา ก็เลยอยากรู้ว่าชีวิตแบบนั้นจะเป็นยังไง จึงอยากไปมีประสบการณ์แบบนั้นบ้าง รู้สึกว่าน่าสนุกดี จึงออกไปใช้ชีวิตแบบนั้นจนได้เรียนรู้ว่าเป็นแบบไหนแล้วค่อยกลับบ้าน สอง เกิดมาเพื่อสร้างบุญบารมี เก็บกักตุนไว้เพื่อต่อยอดอายุของตัวเองเผื่อว่า หากต่อไปนั้นไปอยู่บนสวรรค์ ไม่ได้ลงมาสร้างบุญในโลกซึ่งง่ายกว่าการสร้างบนโน้น ถึงคราวหมดบุญจริงๆ อาจต้องลงอบาย หรือไม่ก็ต้องมาเกิดในยุคที่สังคมเสื่อมทราม ยากแก่การก่อบุญได้ ดังนั้นพวกเขาเหล่านี้จึงอธิษฐานมาขอเกิดในโลกนี้ สาม ได้รับโองการจากเทพเบื้องบนให้มาทำหน้าที่ทางธรรม หรือทางจิตวิญญาณอย่างใดอย่างหนึ่ง เพื่อช่วยเหลือผู้คน และอาจได้รับคุณวิเศษต่างๆติดตัวมาด้วย เป็นเครื่องมือทำงาน เช่น อาจมีญาณหยั่งรู้กรรมของคน เพื่อช่วยเหลือคนให้พ้นทุกข์หรือเป็นตัวกลางในการติดต่อเทพเบื้องบนให้มาเป่าประกาศโองการสวรรค์ หรือสิ่งที่จะเกิดกับโลกมนุษย์ หรือมีพรสวรรค์ในการคิดค้นในศาสตร์ต่างๆ เพื่อช่วยเหลือคน เช่นเป็นนักวิทยาศาสตร์ คิดค้นยารักษาโรคใหม่ ซึ่งคนที่ต้องมาสร้างบุญเหล่านี้ทั้งสามกรณีจะต้องพบกับความทุกข์ใจมากมายได้รับความกดดันไม่เหมือนคนปกติ และที่สำคัญพวกเขาจะสนใจในหลักธรรมะเป็นอย่างยิ่ง ไม่ว่าจะเริ่มสนใจตั้งแต่เด็กหรือมาสนใจตอนโตแล้วต่างกรรมต่างวาระกันไป แต่เมื่อพวกเขาเข้าหาธรรมเขาจะรู้จักตัวตนจากส่วนลึกในจิตใจ และตระหนักว่าตัวเองคือคนที่ต้องการมาสร้างบุญบารมีโดยไม่ต้องมีใครบอกเลยเพราะสัญญาเก่าตอนเป็นเทวดาย่อมเตือนเสมอ แต่แรกๆอาจไม่แน่ใจเพราะยังลังเลด้วยจิตปัจจุบันชาติแต่ด้วยต้องเจอวิบากกรรมเก่าตามรุมเร้าเหมือนเร่งให้ตัวเองเข้าสู่ทางธรรมะให้ได้และที่สำคัญอีกประการ คนเหล่านี้จะไม่มีใครทำอันตรายได้เลยเพราะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่เบื้องบน หากถึงคราวเคราะห์หามยามร้ายจะรอดพ้นอย่างหวุดหวิดทุกครั้ง และใครที่คิดร้ายต่อคนเหล่านี้จะต้องมีอันเป็นไป ซึ่งยี่สิบลักษณะของผู้ที่เป็นเทวดาลงมาเกิด ตามความเชื่อของศาสนาพุทธในความเชื่อของศาสนาพุทธแล้วมนุษย์เป็นภพภูมิเดียวที่สามารถฝึกฝนปฏิบัติจนบรรลุมรรคผลนิพพานได้ หรือดับทุกข์ดับกิเลสหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดได้ เพราะมนุษย์เป็นสิ่งมีชีวิตเดียวที่สามารถบวชเป็นพระแต่ภพภูมิอื่นๆแม้จะอยู่สูงกว่ามนุษย์มีกิเลสน้อยกว่ามีบุญมากกว่ามนุษย์แต่ไม่สามารถเข้าสู่กระแสนิพพานได้ ดังนั้นจึงมีความเชื่อที่เรามักจะได้ยินว่า เทวดามาเกิด ซึ่งก็เป็นจริงที่ท่านอาจลงมาบวชเป็นพระในศาสนาพุทธเพื่อบำเพ็ญเพียรให้หลุดพ้นจากทุกข์จากกิเลสเข้าสู่กระแสนิพพานในที่สุด ลักษณะนิสัยของผู้ที่เป็นเทวดามาเกิดเขาเหล่านั้นจะดูมีความสงบสำรวมเพียบพร้อมใครๆก็ยกย่องนับถือให้เป็นครูเป็นที่ปรึกษาหรืออยากเป็นมิตรอยากเข้าใกล้อยู่ด้วยแล้วสบายใจ ซึ่งลักษณะของชายหญิงที่มีความสงบยี่สิบประการนี้คือ หนึ่ง เป็นผู้ไม่โอ้อวด สอง เป็นผู้ไม่ฉุนเฉียว สาม เป็นผู้พูดด้วยปัญญา สี่ เป็นผู้ไม่ก่อความรำคาญ ห้า เป็นผู้ไม่หวาดหวั่น หก เป็นผู้มีวาจาอันสำรวมแล้ว เจ็ด เป็นผู้มีความอดทนได้ รอคอยได้ แปด เป็นผู้ไม่บ่น เก้า เป็นผู้ไม่ฟุ้งซ่าน สิบ เป็นผู้มีสติทุกเมื่อ สิบเอ็ด เป็นผู้ไม่มีโทษอันทำให้มืดมัวดุจฝ้า สิบสอง เป็นผู้ไม่ถึงอคติในธรรมทั้งหลาย สิบสาม เป็นผู้วางตัวเป็นกลาง ไม่เอ็นเอียงฝ่ายใด สิบสี่ เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าเสมอกับเขา สิบห้า เป็นผู้เกรงกลัวต่อการทำบาป หรือทำชั่วเบียดเบียนผู้อื่น สิบหก เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าวิเศษกว่าเขา สิบเจ็ด เป็นผู้ไม่เศร้าโศกเพราะสัตว์และสังขารที่เสื่อมไป สิบแปด เป็นผู้ไม่ถือตัวว่าต่ำกว่าเขา สิบเก้า เป็นผู้ไม่ยึดถือสิ่งใดๆในโลกว่าเป็นของตน ยี่สิบ เป็นผู้ศึกษาสนใจค้นคว้าและเลื่อมใสในพุทธศาสนา หากท่านพบเจอคนที่มีลักษณะหรือนิสัยที่กล่าวมาทั้งหมด ยี่สิบ ข้อนี้ ก็ขอให้อยู่ใกล้ เรียนรู้จากเขา ปฏิบัติตามเขา สนับสนุนรับฟังเขา หรือหากท่านเองเห็นว่า ลักษณะที่นิสัยทั้ง ยี่สิบ ข้อนี้ดี และท่านยังขาดอยู่ ก็ลองเติมเต็มทีละข้อๆนะคะ เชื่อว่าหากท่านทำได้ ท่านก็มีโอกาสที่จะไปเกิดในภพภูมิที่สูงกว่ามนุษย์ หรือถ้าเป็นมนุษย์ ก็จะเป็นมนุษย์ที่มีปัญญา มั่งมีในหลายๆด้านแน่นอน ข้าพเจ้าขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ร่วมรับฟัง ขอให้ท่านพบเจอแต่ความสุข มีแต่ความเจริญ คุณพระรักษาเทวดาคุ้มครอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ